พอมากรณีที่2สัดส่วนตัวนี้ไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากันปุ๊บมันจะมีความยากขึ้นมาทันที เพราะอะไรเพราะตัวสมการเริ่มต้นของเรามันมีค่าคงที่ c บวกไว้อยู่ฉะนั้น มันไม่สามารถใช้เทคนิคใดในการหาคำตอบได้ นะคะวิธีการต่อไปนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่จะกำจัดพจน์ c c ทั้ง c เล็กและ c ใหญ่ออกไปเพื่อที่จะจัดให้อยู่ในรูปของสมการเอกพันธ์ตัวนี้ค่ะ เราเลยต้องกำหนดนิยามตัว x ใหญ่ขึ้นมาใหม่ นะคะ ซึ่งวิธีการทำอย่างนี้เขาบอกว่า ให้เรากำหนดตัว x ของเรามีค่าเท่ากับ x ใหญ่บวกค่า h แล้วก็ y เล็กของเรา y ที่อยู่ใน differential equation ของเราอะค่ะกำหนดมันใหม่ให้มีค่าเท่ากับตัว y ใหญ่บวกด้วย k ฉะนั้น x ใหญ่กับ y ใหญ่เนี่ย เป็นตัวแปรตัวใหม่ละ ซึ่งตัวแปรตัวใหม่ตัวนี้เนี่ย มีความสัมพันธ์กับตัวแปรตัวเก่าก็คือบวกด้วยค่าคงที่ h กับค่าคงที่ k แล้ว h กับ k จะหามาจากไหนล่ะเขาบอกว่า h กับ k หามาจากระบบสมการ ระบบสมการตัวนั้นมาจากไหนมาจากโจทย์เราเลย เห็นตัวโจทย์เราใช่ไหมตัวโจทย์เรามันจะเป็น a เล็ก x บวก b เล็ก y บวก c เล็ก ใช่ป่ะ ให้เซตมันเท่ากับ0ซะ นะคะแทนค่า x และ y ด้วย h และ k อีกสมการหนึ่งคือเราจะมี a ใหญ่ x บวก b ใหญ่ y บวก c ใหญ่ ก็ให้เซตมันเท่ากับ0ซะแล้วแทน x กับ y เล็กตัวนั้นนะคะด้วย h และ k คุณมี2สมการ2ตัวแปร a b c เล็ก a b c ใหญ่ เป็นตัวเลขทั้งหมด ฉะนั้นใน2สมการนี้คุณมีตัวแปรอยู่แค่2ตัวคือ h และ k 2สมการ2ตัวแปรหาค่าได้ไหม ไม่อยากจะถามเลยว่าทำยังไง ได้อยู่แล้วทำยังไงเคยเรียนมาไหม คุณเรียนอะไรมา ไม่ได้ถามชื่อโรงเรียนนะ ความหมายคือคุณทำยังไง เดี๋ยวตอบเดี๋ยวบอกชื่อโรงเรียนมาครูกลัวมากเลย ทำยังไงนะถ้ามี2สมการ2ตัวแปร สรุปนะอาจารย์คิดว่าอาจารย์อ่านใจพวกเราออกทุกคนเลย พวกเราบอกว่า ง่ายมากเลยก็กำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกไปโดยการเอาตัวเลขเข้าไปคูณแล้วก็เอาสองสมการมาบวกลบกันใช่ไหม พอได้ค่าค่าหนึ่งปุ๊บก็เอาค่านี้แหละเข้าไปแทนสมการไหนก็ได้ ก็จะได้อีกค่าหนึ่งออกมาใช่ปะความหมายนั้นอีกความหมายหนึ่งที่พวกคุณงุมงำงุมงำก็คือคุณไปเขียนเมทริกซ์ใช่ไหมใช้ Cramer rule หาค่าก็ได้เหมือนกันถูกปะคะ ถูกต้องใช่ใช่ สรุปทุกคนรู้หมดว่าหายังไง โดยเฉพาะวิธีแรกคุณจะหาเก่ง วิธีที่สองคือบางคนอาจจะไม่ได้เรียนม.6 ก็เลยไม่ได้เรียนเมตริก ก็เป็นพวกพาสชั้นขึ้นมา ก็เก่งมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูสอนได้อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเราหาค่า h กับค่า k มาถูกต้อง ถ้าเราหามาถูกนะคะ สิ่งที่เราจะทำถัดไปก็คือ เราจะเอาค่า h กับ k มาแทนใน 2 ตัวนี้ล่ะค่ะ คุณจะได้ x ตัวนี้สัมพันธ์กับ x ตัวใหญ่บวกค่า h y เล็กสัมพันธ์กับ y ใหญ่บวกค่า k นะคะ h กับ k ต้องหาให้ถูกนะ จากนั้นเราจะทำยังไง เราจะแทนเข้าไปในสมการค่ะ ตอนที่อาจารย์เขียนเริ่มต้นเลยเนี่ยค่ะ เราจะเอาเข้าไปแทนในสมการนี้ค่ะ สมการ differential equation ของเราเลย คุณจะเอาค่า x เล็กเนี่ยมีค่าเท่า x ใหญ่บวก h เนี่ยไปแทนในนี้ y เล็กตัวนี้ก็แทนด้วย y ใหญ่บวก k ถ้าค่า h กับ k ที่คุณหามาถูก มันจะกำจัดตัว c ตัวนี้ไป คือพอคุณบวกลบกันปุ๊บ มันจะเหลือแค่ a เล็กคูณ x ใหญ่ บวก b เล็กคูณ y ใหญ่ ในทำนองเดียวกันข้างล่าง คุณก็เอา x เท่ากับ x ใหญ่บวก h y เท่ากับ y ใหญ่บวก k แทนลงไป c ตัวนี้จะถูกกำจัดไป ในที่สุดคุณก็จะได้สมการแบบนี้ขึ้นมา เป็นสมการเอกพันธ์ ที่เหลือใช้วิธีสมการเอกพันธ์หาค่าหมดเลยนะคะ ก็คือไปกำหนด v เท่ากับ y ใหญ่หารด้วย x ใหญ่ทำไปเรื่อยเลยจะกลายเป็น separable equation สุดท้ายออกมาจะได้ v เป็นฟังก์ชันของ y ใหญ่กับ x ใหญ่ แต่อย่างที่บอกไอ้ตัวใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้จักรู้จักแต่ตัวเล็ก คุณก็ต้องมาแทนกลับอะค่ะ x ใหญ่มีค่าเท่ากับ x เล็กลบ h y ใหญ่มีค่าเท่ากับ y เล็กลบ k แทนกลับเข้าไป ในที่สุดคำตอบสุดท้ายก็จะได้เป็น x กับ y ตัวเริ่มต้นนะคะ ไอเดียมีแค่นี้มาดูวิธีคิดเลย ดูตัวอย่างเลย อันนั้นมันอาจจะทำให้เรามองเห็นภาพไม่ชัดมากเนาะ พอเราดูตัวอย่างเราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ตัวอย่างจงหาคำตอบของสมการต่อไปนี้นะคะ X ลบ 2y ลบ1ทั้งหมดคูณ dx บวกกับ 2x ลบ y บวก1ทั้งหมดคูณ dy เท่ากับ0แน่นอน เป็นรูปแบบอันนี้แหละอันที่เพิ่งสอนทั้งสองกรณีฉะนั้นคุณก็เขียน dy by dx ออกมาให้ได้นะคะ คือรู้สึก โจทย์ข้อนี้เนี่ยเคยเป็นข้อสอบอะค่ะ เพิ่งมาพบว่าพวกคุณย้ายข้างสมการไม่เป็น คือคุณอาจารย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ คือ ที่ผ่านมาเนี่ยพอย้ายข้างสมการได้ dy by dx ไอ้ตัว ส่วนเนี่ย มันกลายเป็นเศษไอ้ตัวเศษกลายเป็นส่วนแล้วก็ลืมเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไป ย้ายข้างสมการดูนะคะย้ายแล้วต้องได้แบบนี้ นะคะลองย้ายข้างสมการดู อ่ะ ลองไปหา a ใหญ่ส่วน a เล็กกับ b ใหญ่ส่วน b เล็กสิ a ใหญ่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ2 a เล็กมีค่าเท่ากับ -1 ฉะนั้น a ใหญ่ส่วน a เล็กมีค่าเท่ากับ เฮ้ย ก็ a ใหญ่มีค่าเท่ากับ2 a เล็กมีค่าเท่ากับ -1 a ใหญ่ส่วน a เล็กมันจะ -1 ส่วน2ได้ไงอะ -2 b ใหญ่มีค่าเท่ากับ ไม่กล้าตอบเลย b ใหญ่ เฮ้ยยังไม่ได้ถามอะไรที่ยากเลยนะแค่เทียบตัวb ใหญ่มีค่าเท่ากับ -1 b เล็กมีค่าเท่ากับ ฉะนั้น b ใหญ่ส่วน b เล็กมีค่าเท่ากับ ถูกต้องเท่าไหม ไม่เท่านะเท่ามาถูกตีเลยเนี่ย ไม่เท่าฉะนั้นเป็นกรณีที่ กรณีที่2ต้องหาค่า h และ k นะคะก็คือกำหนดให้ x มีค่าเท่ากับ x ใหญ่บวก h y มีค่าเท่ากับ y ใหญ่บวก k นะคะแล้วเราก็จะไปหาค่า h และค่า k หา h และ k ทำไงคะ คุณเห็นมี2ตัว เซตแรกก็คือลบ x บวก 2y บวก1เซตให้เท่ากับ0สมการที่2ก็คือ 2x ลบ y บวก1เท่ากับ0นะคะแทนค่า x เท่ากับ h แทนค่า y เท่ากับ k ลงไปก็จะได้2สมการ2ตัวแปรตัวนี้ที่ปิดไว้เนี่ยเพราะว่าได้คำตอบแล้วไง เราก็จะไปหา h กับ k นะคะจาก2สมการที่ครูบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ลบ x บวก 2y บวก1เท่ากับ0กับ 2x ลบ y บวก1เท่ากับ0แทน x เท่ากับ h แทน y เท่ากับ k ก็จะได้2สมการนี้ขึ้นมา นะคะพอได้2สมการนี้ขึ้นมาเนี่ย2สมการ2ตัวแปร หาคำตอบอย่างที่คุณบอกอาจารย์เมื่อกี้นี้อ่ะคุณจะเอา h หรือเอา k ก่อน คุณจะหาใครก่อน หา k ก่อนนะ ถ้าหา k ก่อนทำไงคะ ต้องกำจัด h ทำไง h จะหายไปเนี่ย สมการนี้มี 2h สมการนี้มีลบ h ทำไง h จะหายไป เอาอะไรคูณสมการที่1เอา2คูณสมการที่1ก็จะได้เป็นลบ 2h บวก 4k บวก2เท่ากับ0จากนั้นสมการที่2กับ3เอามาทำอะไรกันคะ h ถึงหายไป เอามาบวกกัน ฉะนั้นบวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้เท่าไหร่ 3k อะไร 3k บวก2 3k บวกอะไร 3k บวก3เท่ากับ k เท่ากับลบ1ไม่ชอบย้ายข้างเลยพรุ่งนี้เนี่ย ฮะ นี่ k เท่ากับลบ1ต่อ ได้ k เท่ากับลบ1แล้วจะหา h ทำไง อ้าวอยากได้สมการไหน อ้าวสมการ1แทนลงไป k เท่ากับลบ1ได้เป็นอะไรคะ เฮ้ย ลบ2บวก1ได้ ลบ h ลบ1เท่ากับ0 h เท่ากับh เท่ากับ เฮ้ย ลบ h ลบ1เท่ากับ0 h เท่ากับลบ1นะคะได้ k เท่ากับลบ1และ h เท่ากับลบ1นะคะฉะนั้นเราก็เลยได้เป็น x เล็กมีค่าเท่ากับ x ใหญ่ลบ1 y เล็กมีค่าเท่ากับ y ใหญ่ลบ1นะคะทั้ง h ทั้ง k โจทย์ข้อนี้หาได้เท่ากับลบ1ค่ะ นี่แหละ คุณจะผิดก็ตอนที่คุณเนี่ยย้ายข้างสมการจริงๆถ้าคุณได้บวก1คุณจะพบว่า ชีวิตคุณจะเริ่มตกนรกแล้วเพราะว่า c ตัวนั้นมันต้องถูกกำจัดไปแล้วของคุณน่ะ c ไม่ถูกกำจัดไปยังเหลือค่าคงที่อยู่คุณจะหาวิธีการทำต่อไม่ได้นะคะ ขั้นตอนถัดไปพอได้ x สัมพันธ์กับ x ใหญ่แล้วก็ y สัมพันธ์กับ y ใหญ่เสร็จปุ๊บเราก็ไปแทนลงใน differential equation ของเรานิดหนึ่ง เนื่องจากเราจะเปลี่ยนให้เป็น x เล็ก เอ้ยโทษทีเราจะเปลี่ยน x เล็กให้เป็น x ใหญ่ y เล็กให้เป็น y ใหญ่ จากความสัมพันธ์ตัวนี้ค่ะ dx เล็กเท่ากับ dx ใหญ่ถูกไหม ถูกไหม คุณ diff สิ diff x ตัวนี้ ได้ diff x เล็กเท่ากับ diff x ใหญ่ลบ diff 1 diff 1ได้อะไร ได้0เช่นเดียวกัน dy เล็กเท่ากับ dy ใหญ่ เพราะ d ลบ1เท่ากับ0นะคะ ซึ่งจากความสัมพันธ์ที่เราเป็นคนกำหนดมาจะทำให้ dx เล็กเท่ากับ dx ใหญ่ แล้วก็ dy เล็กเท่ากับ dy ใหญ่นะคะ เราก็เข้าไปแทนใน differential equation ของเราเมื่อกี้นี้ คุณมีลบ x เล็กใช่ไหม คุณก็แทน x เล็กตัวนั้นด้วย x ใหญ่ คุณมี 2y เล็กใช่ไหม คุณก็เอา y เล็กที่เขียนอยู่ในรูป y ใหญ่แทนลงไป นะคะพอคุณแทนลงไปเนี่ยคุณคูณเข้ามาเลยเนี่ยได้ลบ x ใช่ไหมบวก1บวก 2y ลบ2ลบ2บวก1ได้ ลบ2บวก1ได้ ลบ1บวก1ได้ เห็นไหมค่าคงที่มันหายไป ตัวข้างล่างก็เช่นเดียวกัน คุณมีลบ2ลบ2บวก1บวก1 0นะคะ มันก็ทำให้ เนี่ยค่ะ ค่าคงที่หายไป แต่ถ้าเกิดค่า h กับ k คุณหามาผิด คุณจะพบว่าคุณจะยังเหลือค่าคงที่สเปะสปะเต็มไปหมดแล้วไม่ต้องมาลักไก่นะ แทนลงไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บออกมาหน้าตาแบบนี้เลย แต่ลองไปดูในรายละเอียดนะหักล้างกันไม่หมดอะนะคะ ฉะนั้นดูดีๆ พอได้รูปแบบนี้เป็น homogeneous แน่นอน ถูกไหมคะ ที่เหลือก็ใช้วิธีการ homogeneous equation ในการหาคำตอบเลยนะคะ ดึง x ออกทั้งบนและล่างนะคะ ฉะนั้นก็จะเขียน dy by dx อยู่ในรูปของฟังก์ชัน y ส่วน x ได้ นะคะ ฉะนั้น ขั้นตอนถัดไป รู้แล้วว่าเป็น homogeneous ทำไงต่อ ถัดจาก 4 ทำไงต่อ กำหนด ขอโทษเสียงดัง กำหนดอะไร กำหนดอะไร v เท่ากับ y ใหญ่ส่วน x ใหญ่ จากสิ่งที่กำหนดจะทำให้ทราบว่า dy ใหญ่ by dx ใหญ่มีค่าเท่ากับ v บวก x ใหญ่ dv by dx ใหญ่ นะคะ ก็จะได้ 4 5 6 ขึ้นมาเลย นะคะซึ่งจาก 4 5 6 เอา 5 กับ 6 ลงไปแทนใน 4 ถูกไหมคะ เอา 5 กับ 6 ลงไปแทนใน 4 แทนเลยไหม แทนเลย เดี๋ยวค่อยจดเดี๋ยวค่อยจดเดี๋ยวให้จดดูตามก่อนเดี๋ยวจะงง นะคะเดี๋ยวครูให้จดนะ ดูตามก่อน56แทนลงไปใน4คุณก็เลยได้เป็น v บวก x ใหญ่ dv by dx ใหญ่เท่ากับลบ1บวก 2v หารด้วย2ลบ v ถูกไหม พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บทำไง v ตัวนี้ย้ายไปรวมกับฝั่งนี้ให้เรียบร้อย นะคะ ปุ๊บออกมาได้เป็น v กำลัง2ลบ1หารด้วย2ลบ v เป็น separable equation ยัง เป็นแล้วนะคะก็เอา v ไปไว้กับ v x ไปไว้กับ x นะคะสับย้ายข้างได้แบบนี้ ถูกไหมคะ จากนี้ทำไงต่อ ที่เหลือคือแคล3แล้วคุณทำไง ข้างล่างแยกตัวประกอบได้ไหม ได้เป็น v ลบ1คูณ v บวก1นะคะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้วิธี แยกเศษส่วนย่อยหาสัมประสิทธิ์ a 1 a 2หา a 1 a 2ได้เท่าไหร่คะ ครูไม่ได้สอนหาแล้วนะ a 1ได้เท่าไหร่ ลองหาเองสิ a 1ลิมิต v เข้าใกล้อะไรคะ เฮ้ย v a 1ลบ1นะคะของฟังก์ชันอะไรคะ v บวก1คูณกับ2ลบ v หารด้วย v บวก1คูณ v ลบ1 v บวก1กับ v บวก1ตัดกันฉะนั้นเหลือแค่2ลบ v หารด้วย v ลบ1แทน v เท่ากับลบ1ลงไปฉะนั้น a 1มีค่าเท่ากับ 2ลบ v หาร v ลบ1แทน v เท่ากับลบ1ข้างบนมันก็ไม่ลบ1แล้ว2ลบลบ1ได้เป็น3หารด้วยลบ2ก็เป็นลบ3ส่วน2นะคะฉะนั้น a 1ได้ลบ3ส่วน2 a 2ได้เท่าไหร่ ตลกแทน v เท่ากับเท่าไหร่ตลกละตลกละ v ลบ1ข้างบนมี v ลบ1คูณกับ2ลบ v หารด้วย v บวก1คูณ v ลบ1 v ลบ1กับ v ลบ1ตัดกันเหลือแค่2ลบ v หาร v บวก1แทน v เท่ากับ1ลงไปมันเป็น3ตรงไหนวะ ฮะ ได้อะไร1ส่วน2 เก็ตไหมเก็ตไหม มี1/2ทั้งคู่เลย จะย้ายไปตั้งแต่ต้นก่อน integrate ก็ได้ หรือใครชอบ integrate แบบมีเศษส่วนก็โอ นะก็เป็นพวกเดียวกันกับครูนี่แหละ นะคะ ก็แรก integrate ได้อะไรคะลบ3/2หาร v บวก1 dv integrate ได้อะไรลบ3/2 ln v บวก1เทอมที่2 integrate ได้ เศษ1/2 ln v ลบ1ขวามือได้ ln x บวกอะไรดี บวกด้วย ln c ที่เหลือ จับย้ายข้างเฉยๆรวมเทอม เอา ln ออก ดังนี้นะคะไปเรื่อยๆ ถอด ln ออกได้ยัง ได้แล้วถอด ln ออกข้างในจะเหลือแค่ v ลบ1หารด้วย v บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ เท่ากับ x กำลัง2คูณ c กำลัง2 v มีค่าเท่ากับ y ใหญ่ส่วน y เล็กนี่ยังไม่ไอ้นี่เลยนะยังแค่เป็น y ใหญ่กับ y เล็กนะ ยังไม่ถึงของเรานะยังไม่ใช่ของจริงนะ ก็ทำไปเรื่อยๆทำให้มันดูสวยงาม นะคะ ก็ยังสวยงามไปเรื่อยๆนะคะตัดกันไปเรื่อยๆนี่เหลือแค่นี้แหละ ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าโจทย์ไม่รู้ว่า y ใหญ่กับ x ใหญ่คืออะไรต้องแทนกลับ y ใหญ่มีค่า เท่ากับ y เล็กบวก1 x ใหญ่มีค่าเท่ากับ x เล็กบวก1แทนกลับเข้าไป นะคะเนี่ยค่ะจบที่ตรงนี้ คือว่า